เอาแล้วไบเดนเคลื่อนไหว ประกาศกร้าว ปูตินเผด็จการจะต้องชดใช้ ประธานาธิบดีโจ ไบเดน ผู้นำสหรัฐประกาศกร้าวถึงประธานาธิบดีปูติน ผู้นำรัสเซีย ระหว่างแถลงนโยบายประจำปี State of the Union ต่อสภาคองเกรส ระบุเผด็จการจะต้องชดใช้และได้รับบทเรียนจากการรุกรานยูเครน นายโจ ไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้กล่าวเมื่อวันอังคารที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับเช้าวันพุธที่ 3 มีนาคม เวลาประเทศไทย ในส่วนหนึ่งของการแถลงนโยบายประจำปี ระบุว่า นายวลาดิเมียร์ ปูติน ผู้นำรัสเซีย คิดว่าชาติตะวันตกและนาโต หรือองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือ จะไม่ทำอะไรกับเรื่องนี้ และคิดว่าจะทำให้นาโตแตกแยกกันเองได้ แต่เขาคิดผิดและเราพร้อมแล้ว ประธานาธิบดีไบเดนกล่าว ผู้นำสหรัฐกล่าวประณามและเตือนประธานาธิบดีปูติน ว่าเผด็จการจะต้องชดใช้ และหากผู้นำเผด็จการไม่ได้รับบทเรียน พวกเขาจะยิ่งสร้างความวุ่นวายหนักขึ้น ในการแถลงนโยบายประจำปีต่อรัฐสภา ซึ่งเป็นครั้งแรกในสมัยการบริหารของประธานาธิบดีโจ ไบเดน เขาระบุว่า ชาติตะวันตกนั้นพร้อมรับมือต่อการกระทำของรัสเซียที่รุกรานยูเครน ซึ่งเป็นการโจมตีชาติอื่นทั้งที่ไม่ได้เป็นฝ่ายถูกยั่วยุก่อน และยังมีการตระเตรียมวางแผนล่วงหน้ามาเป็นอย่างดี ประวัติศาสตร์ได้แสดงให้เห็นแล้วว่า หากผู้นำเผด็จการไม่ได้รับบทเรียน ไม่ได้ชดใช้ต่อการกระทำที่ก้าวร้าวรุกรานของตนเอง พวกเขาจะยิ่งสร้างความวุ่นวายหนักขึ้น ภัยคุกคาม และความเสียหายที่มีต่อสหรัฐอเมริกา และทั่วโลกก็จะยิ่งเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ประธานาธิบดีไบเดนย้ำว่าปูตินและพวกพ้องที่ฉ้อราษฎร์บังหลวงจะต้องชดใช้ด้วยความสูญเสียที่มีมูลค่าสูงในระยะยาว โดยสหรัฐและชาติพันธมิตรในยุโรปจะดำเนินการอายัดทรัพย์สินของบุคคลเหล่านี้เพิ่มเติม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรือยอชต์ เครื่องบินส่วนตัว และสิ่งของหรูหรา มีราคาอื่นๆ ขณะเดียวกันประธานาธิบดีไบเดนได้แสดงความชื่นชมต่อประชาชนชาวยูเครนที่เป็นเสมือนปราการแห่งความแข็งแกร่งที่ปูตินคาดไม่ถึง ทั้งยังยกย่องประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกีของยูเครนในความกล้าหาญและความมุ่งมั่นที่เป็นแรงบันดาลใจ ต่อผู้คนทั่วโลก ปูตินอาจใช้รถถังล้อมกรุงเคียฟเอาไว้ได้แต่เขาจะไม่มีวันชนะใจประชาชนชาวยูเครนอย่างเด็ดขาด ส่วนสถานการณ์การสู้รบในยูเครนยังคงดุเดือดโดยเมืองคาร์คิฟเมืองใหญ่อันดับ2ของยูเครนตกเป็นเป้าการโจมตีอย่างหนักจนทำให้อาคารสำนักงานตำรวจถูกขีปนาวุธโจมตีและเกิดเพลิงไหม้อย่างรุนแรงซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานว่ารัสเซียได้โจมตีโรงพยาบาลทหารอาคารที่ทำการรัฐบาลท้องถิ่นจัตุรัสใจกลางเมืองและเขตที่พักอาศัยของประชาชนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต ขณะที่ประธานาธิบดียูเครนออกมาประณามรัสเซียอีกครั้งหลังรัสเซียยิงขีปนาวุธใส่อนุสรณ์สถานชาวยิวบาบิยาในกรุงเคียฟซึ่งอยู่ติดกับหอส่งสัญญาณโทรทัศน์ที่ถูกขีปนาวุธทำลายเช่นเดียวกันแม้จะมีรายงานว่าชาวยูเครนกว่า 670,000 คนพากันอพยพออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้วหลังการรุกรานของรัสเซียและตัวเลขผู้อพยพยังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ในทางกลับกันมีชาวยูเครนบางส่วนที่อยู่ในโปแลนด์เดินทางกลับยูเครนเพื่อไปร่วมสู้รบเพื่อปกป้องประเทศชาวยูเครนคนหนึ่งเปิดเผยว่าเขาต้องการกลับบ้านและไปช่วยงานอาสาสมัครในการช่วยเหลือชาวยูเครนด้วยกันที่ต้องการลี้ภัย ย้อนไทม์ไลน์จุดเริ่มต้นชนวนความขัดแย้งรัสเซียยูเครน นับเป็นประเด็นที่สร้างความกังวลให้กับทั้งโลกสำหรับสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนได้ทวีความตึงเครียดอีกครั้งวันนี้ทางทีมข่าว จะพามาย้อนถึงจุดเริ่มต้นชนวนความขัดแย้งของทั้งสองประเทศที่คุกรุ่นกันมาอย่างยาวนาน หนึ่งในอดีตยูเครนเคยเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียต่อมาในปี 1917 ราชวงศ์โรมานอฟหมดอำนาจกลุ่มชาตินิยมยูเครนจึงแยกตัวออกไปเป็นประเทศโดยมีเยอรมนีหนุนหลัง ต่อมาในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเยอรมนีได้แพ้สงครามประกอบกับมีการก่อตั้งสหภาพโซเวียตยูเครนจึงถูกรวมอยู่ในโซเวียตและสถาปนาเป็นสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตยูเครน 2. ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2อิทธิพลของรัสเซีย หรือสหภาพโซเวียตในขณะนั้นเริ่มคุกคามมาอย่างภูมิภาคยุโรป ดังนั้น 12 ชาติตะวันตกจึงร่วมกันก่อตั้ง นาโต หรือองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ ซึ่งเป็นกลุ่มพันธมิตรด้านการทหารให้ประเทศสมาชิกให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน กรณีที่สมาชิกถูกโจมตีด้วยอาวุธ ส่วนทางฝั่งโซเวียตก็ได้ก่อตั้งองค์การสนธิสัญญา วอร์ซอ ขึ้นมาเพื่อตอบโต้นาโตเป็นพันธมิตรทางทหารในหมู่ชาติคอมมิวนิสต์ในยุโรปตะวันออก 3 ในปี 1991 สหภาพโซเวียตล่มสลายยูเครนได้ประกาศเอกราชจากสหภาพโซเวียต ด้านโรงงานจัดเก็บอาวุธนิวเคลียร์ของโซเวียตที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของยูเครนก็ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของยูเครนไปโดยปริยาย และหลายประเทศที่เคยเข้าร่วมองค์การสนธิสัญญาวอร์ซอก็หันไปเข้าร่วมนาโต้แทน ส่วนยูเครนนั้นยังไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิก 4. ในปี 1992 ยูเครนเริ่มสร้างความสัมพันธ์กับนาโต้อย่างเป็นทางการ แม้ว่าจะยังไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกก็ตาม ขณะนั้นรัสเซียยังอยู่ในช่วงฟื้นตัวจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต จึงยังไม่ได้ให้ความสนใจกับความเคลื่อนไหวของบรรดาอดีตประเทศในโซเวียตนัก 5. ในปี 1994 ยูเครนได้เซ็นสนธิสัญญาในชื่อ บูดาเปสต์ ร่วมกับรัสเซีย สหราชอาณาจักร และสหรัฐอเมริกา โดยยูเครนได้ตัดสินใจทำลายคลังแสงอาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมด เพื่อแลกกับการที่มหาอำนาจทั้ง 3 จะรับประกันความปลอดภัยให้ ไม่มีการคุกคาม หรือใช้กำลังกับยูเครน 6. ในปี 2013 สหภาพยุโรปหรือ EU ได้เสนอเงื่อนไขยูเครนเข้าร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิก ซึ่งถือเป็นจุดทดสอบว่ายูเครนจะเข้าร่วมฝั่งตะวันตก หรือจะกลับเข้าสู่อ้อมอกรัสเซียอีกครั้ง ซึ่งหากยูเครนตอบตกลง ประชาชนจะสามารถไปทำงานทั่วยุโรปได้อย่างอิสระ สินค้าสามารถวางขายในประเทศอื่นๆ สหภาพยุโรปได้ โดยไม่โดนกำแพงภาษี ทำให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ขณะนั้นยูเครนอยู่ภายใต้การของประธานาธิบดีวิกเตอร์ ยานูโควิช ที่เชื่อกันว่าเขาได้รับการสนับสนุนจากรัสเซีย ประธานาธิบดียานูโควิชได้ตัดสินใจล้มข้อเสนอของ EU แล้วไปลงนามกับรัสเซีย พร้อมทั้งรับเงินสนับสนุน 15,000 ล้านดอลลาร์จากรัสเซีย 7. ประชาชนยูเครนรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก มองว่าคล้ายกับเป็นการขายประเทศ จนนำไปสู่การประท้วงทั่วประเทศในชื่อการปฏิวัติยูโรไมดัน เรียกร้องให้ประธานาธิบดียานูโควิชลาออก ซึ่งการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด จนรัฐบาลสั่งใช้กำลังสลายการชุมนุม ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้รัฐสภายูเครนลงมติมีแผนถอดถอนประธานาธิบดียานูโควิชในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2014 และตั้งรัฐบาลรักษาการชั่วคราว พร้อมตั้งข้อหายานูโควิชในข้อหาสังหารหมู่ผู้ประท้วงและออกหมายจับ แต่ก่อนจะถูกถอดถอนอย่างเป็นทางการ ยานูโควิชก็ได้ตัดสินใจหลบหนีไปยังรัสเซีย 8 ทางด้านรัสเซียเมื่อเห็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยูเครนก็ได้ออกมาประณาม การที่รัฐบาลยูเครนถอดถอนยานูโควิชเป็นการรัฐประหารที่ผิดกฎหมาย พร้อมส่งทหารรัสเซียติดอาวุธ มายังบริเวณคาบสมุทรไครเมียทันที โดยไครเมียเป็นคาบสมุทรที่อยู่ในทะเลแบล็กซี มีเขตแดนติดกับยูเครน และมี คนส่วนใหญ่เป็นรัสเซีย เพราะในประวัติศาสตร์ไครเมียเคยเป็นดินแดนของรัสเซียมาก่อน แต่ในปี 2954 ผู้นำของสหภาพโซเวียตตัดสินใจมอบไครเมียให้ยูเครน เพื่อเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างยูเครนและรัสเซีย 9 ในเดือนมีนาคมปี 2014 จากแรงกดดันของกองทหารรัสเซียที่เข้าประชิดและควบคุมคาบสมุทรทางรัฐสภาไครเมียจึงมีมติให้แยกตัวจากยูเครนและเข้าร่วมกับรัสเซีย ทำให้รัสเซียผนวกไครเมียเข้าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศได้สำเร็จ 10 รัฐบาลยูเครนไม่ยอมรับการผนวกไครเมียร่วมกับรัสเซีย โดยประกาศว่าไครเมียเป็นดินแดนของยูเครนที่ถูกรัสเซียยึดไว้ชั่วคราว เช่นเดียวกับสหประชาชาติ ซึ่งมีมติไม่ยอมรับและประณามการผนวกรวมไครเมียเข้ากับรัสเซียว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายด้วย 11 นอกจากไครเมียแล้วยูเครนยังต้องเผชิญการสู้รบกับกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่สนับสนุนรัสเซียในภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกของประเทศ โดยรัสเซียส่งกำลังพลบุกเขตดอนบาสอย่างหนัก 12 ต่อมาในเดือนกันยายนปี 2014 ตัวแทนจากรัสเซีย ยูเครน ฝรั่งเศส และเยอรมนี ร่วมประชุมกันที่เบลารุส เพื่อเจรจายุติความรุนแรงในภาคตะวันออกของยูเครน นำไปสู่ข้อตกลงมินสค์ฉบับที่ 1 ซึ่งเป็นข้อตกลงระหว่างยูเครนและรัสเซียในการยุติความรุนแรง โดยตกลงหยุดการยิงอาวุธแต่รัสเซียก็ยังมีการละเมิดข้อตกลงนี้อยู่หลายครั้ง สุดท้ายทางฝรั่งเศสกับเยอรมนีต้องเข้ามาเป็นคนกลาง ทำให้ต้องมีการลงนามข้อตกลงมินสค์ฉบับที่ 2 แม้สงครามใหญ่จะยุติลง แต่ก็ยังมีการสู้รบประปรายต่อเนื่องอยู่ดี โดยตั้งแต่ปี 2014 จนถึงปัจจุบัน เหตุปะทะชายแดนรัสเซียยูเครนส่งผลให้มีพลเรือนเสียชีวิตมากกว่า 10,000 คน บาดเจ็บอีกหลายหมื่นคน และมีผู้พลัดถิ่นมากกว่า 1 ล้านคน 13 ในปี 2019 เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เมื่อโวโลดิมีร์ เซเลนสกีถูกเลือกเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของยูเครน เขาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าต่อต้านการรุกคืบของรัสเซียในภาคตะวันออกของประเทศ รวมถึงมีแผนที่จะพายูเครนเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้ด้วย 14 โดยทางวลาดิเมียร์ ปูติน ประธานาธิบดีของรัสเซียที่ออกมากล่าวว่าตลอดเวลาที่ผ่านมารัสเซียพยายามเจรจาให้โลกตะวันตกเข้าใจมาตลอดว่าสิ่งที่รัสเซียต้องการคือนาโต้ปฏิเสธไม่รับยูเครน นาโต้ถอดกองทัพออกจากโปแลนด์ โรมาเนีย และบัลแกเรีย และยูเครนต้องยอมรับอาณาเขตดอนบัสและไครเมียเป็นของรัสเซียแล้ว 15 สถานการณ์ขัดแย้งเริ่มบานปลายเมื่อรัสเซียส่งทหารราวๆ 130,000 นายไปประชิดพรมแดนยูเครน โดยใช้ข้ออ้างว่าเป็นการซ้อมรบทางทหาร หลายฝ่ายกังวลว่าจะเกิดสงครามขึ้นมาจริงๆ ส่งผลให้ชาติตะวันตกจำนวนมากไม่พอใจการกระทำของรัสเซีย มองว่าคือยูเครนเป็นประเทศอิสระ หากอยากจะร่วมกับนาโต้หรือไม่ก็เป็นอธิปไตยของชาตินั้น 16 ด้านประธานาธิบดีปูตินออกข้อเรียกร้องให้นาโต้มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ยูเครนเป็นสมาชิกโดยถาวร และต้องถอนกำลังที่ประจำการอยู่ในประเทศที่เข้าร่วมนาโต้หลังปี 1997 ทั้งหมด 17 สถานการณ์รุนแรงเพิ่มยิ่งขึ้นเมื่อทางประธานาธิบดีปูตินได้ลงนามในกฤษฎีการับรองสถานะของลูฮันและโดเนสที่ประกาศแยกตัวเป็นเอกราช เตรียมยกสองจังหวัดนี้เป็นประเทศ พร้อมทั้งสั่งให้กองทหารรัสเซียบุกเข้าไปในเขตจังหวัดโดเนสและลูฮัน โดยให้เหตุผลว่าเพื่อเข้าไปป้องกันสันติภาพจากการรุกรานของยูเครน 18 ด้านยูเครนรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะโดเนตสก์และลูฮันถือเป็นส่วนหนึ่งของยูเครน การที่รัสเซียทำแบบนี้ราวกับเป็นการบุกรุกดินแดน ส่งผลให้สถานการณ์ระหว่างรัสเซียและยูเครนยิ่งเป็นที่น่าจับตา ทั่วโลกต่างเฝ้ามองว่าบทสรุปของการต่อสู้ทั้งสองประเทศจะลงเอยอย่างไร